ครับก็สวัสดีครับตอนนี้ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับตอนนี้ กำลังขึ้นเขานะครับ ก็ ตอนนี้รถติดนะครับ พากันเปิดเลนสองเลนเองนะครับ รถยาวเหยียดเลยครับตอนนี้รถสวนมานะครับฝั่งนู้น ก็เลยทำให้รถฝั่งนี้ฝั่งซ้ายติดนะครับ ดูครับ พากันเปิดเลนฝั่งขวานะครับ ยังไม่พากันหยุดมาอีกนะครับ ตรง อันนี้อันนี้เขาเรียกเขาอะไรวะ รถที่ลงเขามาก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะพวกนี้แหละครับ ถ้าพวกเห็นแก่ตัวนี้นะครับ รถสิบล้อลงเขามาไปไม่ได้นะครับรถติด พากันเปิดเลนเต็มนะครับ นั่นครับสิบล้อลงมานะครับ ก็ ขับรถพากันเคารพกฎด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับพากันขับรถครับรถติดนะครับ ทุกคนก็รีบหมดนะครับ ว่าทางขึ้นเขาเป็นอันตรายมากนะครับ เขาช่องตะโกนะครับสามกิโลนะครับ ความ ยาวสามกิโลนะครับขึ้นเขา ครับรถสวนเลนมาอยู่นะครับ รถใหญ่ด้วยรถหนักด้วยนะครับ เอาอยู่ยาก เบรกไม่ค่อยอยู่
រឿងរ៉ាវតាមយុគតាមសម័យកន្ទ្រឹមបើចាត់រายការហើយមិនបានមើលកន្ទ្រឹមប្តីតាមប្រពន្ធណាប្តីតាមប្តីតាមប្រពន្ធណាអឺមិនសំរូបសំរាងសំទាំងកន្ទ្រឹមមិនរายការទីទីក្លិចអ
นี่ครับพี่ๆช่วยบริการนะครับ
ការ ជារឿង អក្នុងសង្គមស្រុកស្រែខ្មែរយើងសម័យសព្វថ្ងៃសម័យពីដើមនៅតាម
ครับก็ขึ้นเขาจะสุดแล้วนะครับ ก็ทางลงแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับที่สุรินทร์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
មានទៅញ៉ែកំប្រុស។